ความไม่พอใจของประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์นั้นถือว่า ยิ่งนานยิ่งลุกลามไม่หยุดนะครับในช่วงไม่กี่วันเราพูดถึงการแสดงออกของดารานักแสดงค่อนข้างเยอะนะครับนักร้องลูกทุ่งนักร้องเพลงสตริงนักร้องวงวัยรุ่น บี เอ็น คง บี เอ็น เค ดาราวัยรุ่นดารารุ่นใหญ่มากันแทบจะหมดทั้งประเทศแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องป๋าเทพไปนะครับที่ออกมาเชียร์พลเอกประยุทธ์แล้วเมื่อคืนนี้ป๋าเทพหนักจริงๆนะครับ เชียร์แม้กระทั่งการสร้างเรือดำน้ำนะครับการทำเรือดำน้ำนะครับแล้วก็โดนถล่มกันไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ไม่พูดถึงเรื่องป๋าเทพแล้วนะครับเพราะว่าป๋าน่วมแล้วนะครับยุ้ยญาติเยอะก็ออกมาบอกอีกว่าโตขึ้นก็ถ้ามีลูกมีหลานก็ขอให้ลูกหลานเตือนว่าถ้าแก่ไปแล้วเนี่ยก็ ขอให้มีสตินะครับขอให้ไม่เป็นคนแบบนี้ดังนั้นวงการบันเทิงก็ยังขย่มรัฐบาลต่อไปนะครับวงการบันเทิงก็สะท้อนความไม่พอใจของประชาชนต่อรัฐบาลที่ยิ่งนานเนี่ยยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างคุณยุ้ยเนี่ยก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ลืมก็เล่าไปนิดหน่อยแล้วนะครับว่าเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลต่อนะครับแต่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอ้อมๆนั่นก็คือพูดถึงป๋าเทพนะครับว่าถ้าเกิดอีกหน่อยแก่แล้วเนี่ยเอ่อเป็นสลิมเนี่ยก็ขอให้ลูกหลานช่วยเตะได้เลยนะครับถ้าแก่แล้วเป็นสลิมเนี่ยเตะยุ้ยญาติเยอะได้เลยไม่ต้องยั้งนะครับแก่แล้วไม่อยากเป็นสลิมก็บรรยากาศความไม่พอใจของประชาชนก็เป็นแบบนี้นะครับวันอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับจะมีรูปธรรมของการแสดงออกซึ่งความไม่พอใจของประชาชนครั้งใหญ่นะครับนั่นก็คือคาร์ม็อบนะครับม็อบที่เป็นม็อบบนรถยนต์เนี่ยนะครับเขานัดรวมตัวกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมและก็เป็นการนัดรวมตัวหลายจุดทุกทิศทั่วไทยบรรยากาศตอนนี้เนี่ยนะครับน่าจะราวๆสิบจังหวัดแล้วเฉพาะในกรุงเทพนี่ก็ใหญ่นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยนะครับการจัดคาร์ม็อบครั้งนี้เป็นการจัดม็อบซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่รอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นเราเห็นม็อบหลายรูปแบบบุกไปยังทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นม็อบของคุณจตุพรพรหมพันธ์สามัคคีไทยไม่ทนประชิดทำเนียบสามครั้งในที่สุดคุณจตุพรเข้าคุกไปนะครับ ตอนนี้คุณจตุพรก็กำลังจะได้รับการพระราชทานอภัยโทษแล้วน่าจะได้ออกจากคุกมาประมาณต้นสิงหาคมนะครับได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยก็ล็อตเดียวกับคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับดังนั้นไม่ต้องไปซุบซิบว่าจตุพรมีเด็กส่งเด็กเส้นไม่ใช่นะครับจตุพรอายุมากแล้วติดคุกขนาดนี้ถือว่าไม่ได้เป็นเด็กส่งเด็กเส้นใครแล้วนะครับจตุพรก็จะออกมาจากคุกนะครับแล้วก็ต้องดูว่าออกจากคุกนั้นคุณจตุพรจะมีบทบาทในการนำม็อบไทยไม่ทนอีกต่อไปหรือไม่อย่างไรส่วนม็อบคนรุ่นใหม่นะครับในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราเห็นหลายม็อบเหลือเกินที่บุกไปทำเนียบไม่ว่าจะเป็นม็อบทะลุฟ้าไม่ว่าจะเป็นม็อบลิเบอร์ต้าไม่ว่าจะเป็นม็อบรีเดมนะครับหลายม็อบบุกไปหน้าทำเนียบไม่หยุดมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเผาหุ่นพลเอกประยุทธ์นะครับกิจกรรมต่างๆนานาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคาร์ม็อบต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันสะท้อนความไม่พอใจของประชาชนที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่อยุธยานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ต ซึ่งแต่เดิมนั้นถือว่าเป็นเมืองหลวงของสลิมนะครับคนที่สังคมเรียกเขาอย่างนี้นะครับง่ายๆว่าถูกเรียกว่าเป็นสลิมเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นแม้กระทั่งที่ภูเก็ตหรือแม้กระทั่งที่โคราชนะครับคาร์ม็อบอาทิตย์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในบริบทแบบนี้ก็คือมีม็อบต่อเนื่องทั้งเดือนต่อให้รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินแล้วเอาคนเข้าคุกยัดคดีประชาชนเป็นระนาวนะครับตอนนี้โดยเบื้องต้นเนี่ยสิบจังหวัดนะครับมีที่ไหนบ้างนะครับมีที่ลำพูนนะครับมีที่โคราชนะครับมีที่มรังสิตนะครับกลุ่มรังสิตพยอมเก่านะครับนักศึกษามรังสิตมีนะครับนครปฐมก็มีม็อบนะครับรวมตัว สิบเอ็ดนาฬิกาองค์พระปฐมเจดีย์หลังจากนั้นเข้ากรุงเทพลำปางนะครับระดมพลที่หอนาฬิกา สิบหกนาฬิกาใส่เสื้อดำขับไล่เผด็จการนะครับไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตดังนั้นที่ลำปางก็รวมตัวกัน สิบหกนาฬิกาเพชรบูรณ์นะครับสหพันธ์นักเรียนเพชรบูรณ์นัดรวมตัวกันที่หน้าลานองค์พระพุทธมหาธรรมราชา สิบห้านาฬิกากลุ่มอุดรพอกันที สิบหกนาฬิกาทุ่งศรีเมืองราษฎรกำแพงเพชร สิบหกนาฬิกาวงเวียนต้นโพนะครับหลายจุดรวมตัวกันนะครับซึ่งก็ ทำให้คุณสมบัติบุญงามอนงค์ซึ่งเป็นแกนนำในการจัดคาร์ม็อบที่กรุงเทพบอกว่าประเทศเราอยู่ใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากประชาชนจำเป็นจะต้องออกมารวมตัวกันนะครับนอกจากหลายจังหวัดจะเกิดม็อบขึ้นแล้วเนี่ยนะครับรอบนี้มันมีความพิเศษอย่างน้อยสามประการด้วยกันนะครับนั่นก็คือมันมีความหลากหลายของคนที่เข้าร่วมม็อบนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศร่วมม็อบคาร์ม็อบนะครับของคุณลูกนัทไฮโซซึ่งในปีห้าสามโด่งดังจากการขับรถสปอร์ตหรูขึ้นบนบัตรวิถีนะครับเกือบจะชนคนเสื้อแดงไปนะครับวันนี้คุณลูกนัทบอกแล้วว่า ถ้าย้อนอดีตไปได้ในปีห้าสามนั้นไม่ทำอย่างนั้นต่อไปอีกแล้วนะครับวันนี้คุณลูกนัทได้ไปคุยไปคุยในคลับเฮาส์ผมก็นั่งฟังอยู่แกบอกแล้วว่าถ้าย้อนไปได้ในปีห้าสามเนี่ยไม่ทำอย่างนั้นยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยไร้เดียงสาทางการเมืองนะครับแล้วคนก็พยายามถามต่อว่า พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะเห็นรัฐบาลประยุทธ์ไปไม่ได้หรือเปล่าเลยหาทางชิ่งนะครับนัทบอกไม่ใช่คราวนี้จะมาร่วมคาร์ม็อบด้วยนะครับคนที่เคยเป็นกปปสขนาดขับรถบนฟุตบาทจะมีเรื่องกับคนเสื้อแดงปีห้าสามเนี่ยวันนี้ประกาศแล้วว่าจะมาคาร์ม็อบไล่พลเอกประยุทธ์ด้วยแล้วคนก็ยังไม่เชื่อใจแกนะครับน่าสงสารแกนะครับถามว่าแล้วคุณคิดยังไงกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแกบอกเลยนะครับว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะครับถ้าจะมีต่ออย่างไรก็ต้องมีการลดบทลงโทษให้มันเบาลงจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองแบบเอาคนเข้าคุกยี่สิบปีอย่างตอนนี้ไม่เอาแล้วประเทศไทยไม่ควรจะมีแบบนี้ต่อไปอีกแล้วแล้วก็บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยมุมมองแกเป็นแบบนี้ถูกตัดออกจากกองมรดกที่บ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นมันเป็นปฏิกิริยาว่าคนที่ไม่เอาด้วยกับรัฐบาลเนี่ยมากจริงๆนะครับที่อีสานเนี่ยนะครับมีหลายกลุ่มอย่างที่ผมบอกไปกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ย เขาก็จะมีขบวนการม็อบแห่รถนะครับคืออีสานเนี่ยเขาชอบแห่รถกันนะครับคึกครื้นสนุกสนานเนี่ยนะครับก็จะมีม็อบรถแห่นะครับลองม็อบรถแห่ที่อีสานเนี่ยน่าดูเพราะว่าจะมีคนคนหนึ่งเข้าร่วมนะครับเป็นเบอร์ใหญ่ของวงการลูกทุ่งเหมือนกันนะครับเอ่ยชื่อเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักเพราะเขาทำงานเบื้องหลังแต่ถ้าท่านผู้ชมรู้จักเพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ยผู้ชมก็จะรู้จักเขา เขาคืออาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับคนที่แจ้งเกิดให้กับลำไยไหทองคำหรืออาร์มชุติมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเข้าร่วมด้วยจะนำรถแห่ของประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยมาร่วมขับไล่พลเอกประยุทธ์ด้วยดังนั้นสถานการณ์แบบนี้เราไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนที่มันจะมีการไล่กันมากขนาดนี้แม้กระทั่งคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ประกาศแล้วนะครับว่าขอร่วมขบวนการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับประชาชนด้วยนะครับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อประกาศเรียบร้อยแล้วว่าขอร่วมขับไล่พลเอกประยุทธ์ฟังณัฐวุฒิใสยเกื้อประกาศชัดๆครั้งนี้ครั้งแรกหลังจากออกจากคุกว่าขอไล่พลเอกประยุทธ์ทันทีครับ
ขอใช้วาระนี้ ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ว่าผม จะขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมไม่ยอมรับ ความเปลี่ยนแปลงจากอำนาจพิเศษแต่เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงจากอำนาจสูงสุดคืออำนาจอธิปไตยของประชาชนความเปลี่ยนแปลง จะต้องไม่ทำลายหลักการประชาธิปไตยอันเป็นสากล เราจะต่อสู้ในแนวทางสันติวิธี คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในสถานการณ์โรคระบาดร้ายแรง พี่น้อง ที่เคยร่วมต่อสู้ ร่วมอุดมการณ์กันมา ภารกิจของเรายังไม่จบ เกือบร้อยศพของพี่น้องเรายังไม่ได้รับความยุติธรรมนึกถึงวันแรกที่ท่านตัดสินใจออกมายืนต่อสู้ทางการเมืองนึกถึงบรรยากาศที่เราได้ยืนเคียงข้างกันในวันเวลาเหล่านั้น แล้วเดินออกมายืนเคียงข้างกันอีกครั้ง พี่น้องประชาชนที่เห็นต่าง การต่อสู้เป่านกหวีดของท่าน ต่อต้านรัฐบาลจนมีการยุบสภาผมยอมรับได้ แต่การขัดขวางการเลือกตั้ง จงใจสร้างทางตันเปิดโอกาสให้รัฐประหารนี่คือความเสียหายนี่คือความผิดพลาดนี่คือสิ่งที่นำพาประเทศไทยมาจนถึงวันนี้ ผมยอมรับไม่ได้ หากท่านประสงค์จะนำพาประเทศไทยกลับคืนสู่วิถีทางที่ถูกต้องอีกครั้ง ผมน้อมรับด้วยความยินดีแต่หากท่านยังยืนยัน ว่าสิ่งที่ผ่านมาถูกต้อง ผมก็จะไม่รอและไม่งอ เราอยู่ร่วมกันในฐานะผู้เห็นต่างที่ไม่ใช่ศัตรูและผมจะสู้เพื่อความเปลี่ยนแปลงต่อไปจะขอทำหน้าที่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งเราจะไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดแฮชแท็กไล่ประยุทธ์ร่วมกันในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมยืนยันว่าสถานการณ์มาถึงวันนี้หากไม่มีความเปลี่ยนแปลง เราจะสิ้นหวังพลเอกประยุทธ์จะอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรีจนครบสี่ปีและหลังการเลือกตั้งครั้งถัดไป ก็จะกลับมาโดยกติกาที่ผูกมัดกับตัวเองไว้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกไม่ต่ำกว่าสี่ปีเราต้องการความเปลี่ยนแปลงทันที
คือคำประกาศครั้งแรกของณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับต้องย้ำว่าณัฐวุฒิไม่เคยพูดชัดเจนขนาดนี้หลังจากออกจากเรือนจำมานะครับแล้วเดือนสิงหาจตุพรจะออกนะครับไม่รู้ว่าเราเห็นภาพประวัติศาสตร์หรือเปล่าที่จตุพรณัฐวุฒิขึ้นปราศัยร่วมกันอีกทีนึง
กิจกรรมมันจะมันมันจะเริ่มต้นตั้งแต่การตั้งขบวนของแต่ละสาย ความน่าสนใจจะอยู่ตรงนั้น
อืม ครับ
นะครับเอ่อถ้ามันถ้ามันเป็นกราฟิกเป็นแอนิเมชันเราก็จะเห็นการ
อืม
การวิ่งกันเข้ามาแล้วมันก็จะเหมือนกับรูปภาพที่เราเห็นแผนที่ที่ที่
ครับ
เขาบอกว่าถนนทุกสายวิ่งเอ่อมุ่งสู่โรมอ่ะ
มุ่งสู่โลกนะครับ
มันจะวิ่งกันเข้ามาที่ที่วิภาวดีรังสิต แล้วก็จะมารวมกันจนเป็นเป็นเป็นการรวมแสดงพลัง
คือผมนึก
มันจะไม่ใช่มีแค่กรุงเทพแต่ว่าใน
อืม
ใน ทั่วประเทศจะมีกิจกรรมที่ล้อไปกับ การเคลื่อนไหวที่กรุงเทพครับยกตัวอย่างเช่นที่เชียงรายภาคเหนือจะมีเชียงราย
ครับ
มีลำปาง
ครับ
มีลำพูน เอ่อจริงๆเชียงใหม่ยังว่างนะครับ
อืม
ใครฟังเรื่องนี้นะครับพอดีตัวหลักที่เชียงใหม่คราวที่แล้วที่จัดคาร์ม็อบซึ่งคนเยอะมากนะ
<chuckles> ครับอืม
เอ่อ ไปช่วยที่ลำพูน
มีนักข่าว
ก็ดัง
นัก
อ่า
ข่าวของประชาไทไปใน ใน นักข่าวฟรีแลนซ์ของประชาไทไปทำข่าวบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ตั้งแต่
อ่า
เอ่อ มีการชุมนุมในรอบ ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นครั้งแรกที่มีคนเยอะที่สุดนะครับที่เชียงใหม่
ครับ ครับ ครับถ้าจัดอีกครั้งจะใหญ่มาก ผมบอกเลยว่าจะภาพมันจะคล้ายๆกับที่กรุงเทพตอนผมจัดครั้งที่สอง
อืม
แล้วผมคิดว่ามันตื่นตัวบรรยากาศสถานการณ์ทางการเมืองมันถึงพร้อมแล้ว
อืม ครับ
นะครับ ผมว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นวันถือว่าเป็นเป็นม็อบที่มีสเกลแล้ว เป็นกิจกรรมที่มีขนาดแบบ
ครับ
มีขนาดจริงๆที่เรียกว่ามีขนาดแล้ว
อืม
ครับครับ
ที ทีนี้ เอ่อ โห ดูกิจกรรมกระจายกว้าง นี่คือ
ครับ
พี่หนูหริ่งได้คำนวณไว้ตั้งแต่แรกไหมครับ ตั้งแต่เริ่มต้นสตาร์ทอัพมาตั้งแต่แรกว่ามันจะกระจายเป็นผุดเป็นดอกเห็ดตามต่างจังหวัดขนาดนี้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่คิดได้อยู่ว่ามันอาจจะพอมีความเป็นไปได้ที่มันจะออกต่างจังหวัดแต่ว่าไม่ไม่คิดว่ามันจะ มันจะรวดเร็วขนาดนี้และมีสเกลขนาดนี้